นี่ค่ะของที่จูนสั่งไปที่พี่วิทยา วันนี้เดี๋ยวจูนจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะว่าจูนได้ใบโหระพาค่ะ ดูสิ จูนซื้ออย่างละโลใบโหระพา ใบ ไออะไรนะ ใบกะเพราค่ะ เดี๋ยวจูนจะแช่แข็งนี้พี่เขาให้ฟรีมา ใบแมงลัก นี่ให้ฟรีเหมือนกันค่ะ มะเขือ วันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ จูนอยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าจูนได้ใบโหระพามาที่จูนเอาลงให้เบิ่งค่ะ ได้มามื้อนี้กับบักพริกเบิ่งค่ะ บักพริกเขียวของโปรดจูนค่ะ จูนสิกินกับกะปิเนาะค่ะ เส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกค่ะ ชามบักเอฟ แฟนจูนถามว่าเธอจะกินหมดได้ไง ก็ลองดู <laughs> ว่าจะกินหมดไหม บ่ได้เห็นกันอยู่ฉากนี้โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่ในห้องรับแขก ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ กินกับกะปินัวๆ The time now 10:30 p.m. I'm going to have chicken rice noodle. Yeah, rice noodle chicken. I use the flat noodle. เส้นใหญ่ค่ะ flat noodle and all the veggie. This is Thai basil leaf. No, perfect. ได้กินแบบนี้นึกถึงบักหอยแมลงภู่ต้องไปซื้อบักหอยแมลงภู่ค่ะ จูนมักเอาหนึ่งใส่แล้วก็กินใบมันค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ เส้นใหญ่พี่น้องบ่ได้ปรุงเผ็ดคักเด้ค่ะ ซื้อหลายเลย อย่างละโล ของโปรด โอ้หักแฟนจูนกินอยู่พุ่นค่ะ ตรงทีวี My boyfriend is there. Oh my เผ็ด บักถั่วม่วง ติดมาสามหน่วยบ่ฮู้ว่าอภิญญามีบักต้นหอมไหมค่ะจูนเห็นใบต้นหอมติดมาจังสันจูนสั่งแล้ว แต่ว่าจูนสิสั่งบักพริกแดงนำลาวอยู่ค่ะ จูนบอกลาวแล้ว มากินนำกันค่ะ จูนเอิ้นไป <laughs> ไม่ได้กินข้าวเที่ยง นี่แหละของอยากกิน ไม่ได้กินโดน ไก่เปื่อยดีๆค่ะ ผักบ่มีหยังในนี่มีแต่กะหล่ำ ว้าว ตุนมักกินหมกพริกเขียว ตุนซื้อโลเดียวเพราะว่า ตุนสิรอซื้อหมกพริกแดงไหมคะ กะปินี่แซ่บอยู่ค่ะ กะปิดีเมืองระยองนี่แซ่บโฆษณาให้เพิ่นก่อนมันแซ่บ ควันหมักพริกขึ้น ควันเผ็ดไหมคะ แครอท ผักติด <laughs> ฝนตก ตอนนี้ what time the rain start อะ
Yeah, what, sorry?
What time the rain start?
Around 7:38.
อ๋อ That's why today too hot. มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน เด็กน้อยกลับไวมื้อนี้วาง6 โมงแลงไปเพราะว่าแม่สิพาไปงานวันเกิดหมู่ ขาไก่ค่ะ อยู่ในนี้ก็ใส่พริกป่นอยู่ค่ะ หั่นใส่นิดเดียว โอ้ เผ็ด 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 สิพยายามแช่ช่องเย็นให้ได้โดนที่สุดค่ะ บักพริกเขียว สิบ่เอาเข้าช่องแข็ง เพราะจุนมักกินแบบสดๆ เข้าช่องแข็งแล้วเดี๋ยวมันสิบ่กรอบแหมค่ะ มันสิบ่สดแบบนี้ มื้ออื่น 10 โมงเช้าสิไปตรวจคนเข้าเมือง จองเวลาไว้แล้ว โอ้ ฮ้อน แครอทนี่ก็ต้มน้ำซุปแซ่บเด้อจ้ะ หวาน ฮ้อน กินเผ็ดค่ะ มันเลยฮ้อน น้ำซุปก็ร้อนด้วย ขอจุน ผู้หาหน่อยค่ะ จุนเผ็ด เหงื่อแตก มะเขือก็มีแต่หน่วยงามๆค่ะ มะเขือเปราะ ที่ซื้อ ไอ้วิทยาเราส่งมาจุนนอนนะคะเนาะ จุนบ่ได้นี่ เราส่งเมสเสจถามว่าเอาบักเขือพวงบ่ โอ้ย พอจุนตื่นแล้วว่า ไม่ทันแล้วครับ บริษัทมารับเอาไปแล้ว บริษัทส่งของมารับแล้ว เสียดายครับ ตอนแรกว่าบ่มีไหมค่ะ บัดนี้หมู่ลาวเลยเอามาให้ คันจุนออกไปข้างนอกจั่งซี้ จุนมีไวไฟเนาะค่ะเนาะ ก็สิขาดการติดต่อ พลาดค่ะ พลาดบักเขือเปราะ เอ้ย พลาดบักเขือแข้งบ้านเฮาไหมคะ มะเขือพวง พลาดบักเขือพวงสด ส้มน้ำส้มสายชู โห ขอโทษค่ะ เผ็ด ขอฮูฮาหน่อยเถอะ กินให้มันหมดทุกหม่อง โดนๆได้กินค่ะ พอมีใบโหระพาคนอื่นอาจจะคิดถึงเมนูแกงเขียวหวานค่ะ แต่จูนมันคิดถึงหนึ่งใส่บักหอย <laughs> บ่ค่อยมักปานใดค่ะแกงเขียวหวาน สังเกตเบิ่งโลดจูนถึงบ่ค่อยบ่มีคลิปกินแกงเขียวหวาน มื้อหน้าสิเฮ็ดอยู่ค่ะ แต่เบิ่งก่อนว่ามื้อใด <laughs> แฟนคลับบอกอยู่ว่าอยากให้คุณจูนกินแกงเขียวหวานกุ้ง โอ้ยฮ้อนฮ้อน เปียกหมดล่ะ สุดยอดหมักพริกไทย หมักพริกคนไทยเอาเถอะ แตงหน่อย โอ้ เนื้อส่ำนี้ก็เผ็ดเด้อค่ะ เส้นใหญ่เป็นเส้นที่จูนบ่ได้มักเลยจ้ะ จูนเห็นจูนก็เลยซื้อมา บ่ได้กินโดนก็เลยอยากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวจูนสิมักกินเส้นเล็ก แต่คันเป็นเตี๋ยวเป็ดจูนมักกินเส้นหมี่ค่ะ สั่งเตี๋ยวเป็ดจะสั่งเส้นหมี่ตลอด สิบ่สั่งเส้นอื่นเลย พริกเผ็ดคัก เผ็ดคักแต่แซ่บ ได้อรรถรสดีค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ เบิ่งในหน่วยนี่สิกินหมดบ่นี่ หมดคือเก่า เพราะว่าคันปิดคลิปแล้วจูนก็นั่งกินไปเรื่อย ส่วนจะได้นอนพี่น้อง นอนดึกอยู่ค่ะ สู้ตาย พริกเผ็ด โอ้ย เวลามันไปไว ขนาดจูนรัวกระสุนแล้วจูนยังกินบ่ทันเวลา บาทา เปื่อยดีคัก บาทาก็ได้ เอาอีกสักหน่วยกันนะ หน่วยอ่อน คำสุดท้าย มันเผ็ด จะนั่งเล่มต่อ มังกรพ่นไฟ โอเคเนาะค่ะ ได้กินอย่างที่ต้องการแล้วค่ะ หมักพริกสด ใบโหระพาค่ะ เหงื่อแตกเต็มหลังแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า